สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ชมพู่ก็จะมาคลายข้อสงสัยนะคะสำหรับดีบูนชนิดผงและดีบูนแคปซูลนะคะ มีลูกค้าหลายท่านถามเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ ว่าดีบูนชนิดผงและแคปซูลมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ จะขอแนะนำเป็นตัวดีบูนชนิดผงนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีความเข้มข้นนะคะ ค่ะใน 1 กล่องจะมี 5 ซองนะคะ ใน 1 ซองจะมี 6 กรัมนะคะ เรามีสารสกัดที่เข้มข้นมากๆนะคะทำไมถึงต้องทานตัวดีบูนชนิดผงก่อนแคปซูล เนื่องจากว่าดีบูนตัวนี้มันเข้มข้นเท่ากับลูกค้าทานดีบูนแคปซูล 6 เม็ดต่อวัน ทานดีบูนแบบผง 1 ซอง เท่ากับลูกค้าทานดีบูนแคปซูล 6 เม็ดต่อวันนะคะ ดีบูนชนิดผงเหมาะสำหรับใคร ดีบูนชนิดผงจะเหมาะสำหรับคนที่มีอาการนะคะ ปวดข้อปวดเข่าเข่าเสื่อมนะคะ ปวดสะโพกชาร้าวลงขานะ ปวดไหล่ปวดบ่าปวดเอวนะคะ หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเกาต์รูมาตอยด์นะคะ แนะนำเป็นดีบูนชนิดผง แนะนำให้ทานดีบูนชนิดผงนะคะ 20 วันแรกนะคะ หลังจากที่ทานแล้วมีอาการที่ดีขึ้นเบาลงนะคะ เราก็ค่อยมาทานตัวดีบูนแคปซูลตัวนี้นะคะ เพื่อบำรุงและดูแลอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับใครนะคะที่มีอาการปวดข้อปวดเข่าเข่าเสื่อมหรือปวดสะโพกชาร้าวลงขานะคะ แนะนำว่าให้โทรมาคุยหรือมาสอบถามอาการก่อนว่าอาการแบบนี้ควรทานแบบไหนนะคะ ควรทานชนิดผงหรือชนิดแคปซูลนะคะ วันนี้นะคะชมพู่ก็จะให้คำตอบที่ตรงไปตรงมานะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีอาการนะคะ ปวดข้อปวดเข่าเข่าเสื่อมนะคะ ปวดสะโพกชาร้าวลงขาชาปลายมือปลายเท้าปวดหลังปวดเอวนะคะ สามารถติดต่อชมพู่มาได้เลยเนาะวันนี้นะคะมีโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับลูกค้าที่เห็นคลิปนี้นะคะ สามารถโทรเข้ามาได้เลย มีโปรโมชั่นพิเศษให้เฉพาะคนที่เห็นคลิปนี้และโทรมาตอนนี้นะเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ดีบูเน่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดผง เพื่อกระดูกและข้อเข่า ที่อุดมไปด้วยส่วนประกอบและสารอาหารอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม สามารถบรรเทาอาการข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดี นอกจากนั้นยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษ ซึ่งมีคุณสมบัติในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมถึงกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกาย ดีบูเน่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดผง เหมาะสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรค โรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคกระดูกพรุน หมอนรองกระดูกเคลื่อน นิ้วล็อก ปวดข้อ เพิ่มความสมดุลของมวลกระดูก ดีบูเน่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดผงเพื่อกระดูกและข้อเข่า